แคลเซียมสุทธิคืออะไร เก้าสิบ ปีแข็งแรงวันนี้มีคำตอบครับ อย่าลืมกดติดตามกดดวงใจให้ผมด้วยนะครับ แคลเซียมสุทธิคือปริมาณแคลเซียมที่เราได้รับจากแคลเซียมเสริมอาหารที่ทานเข้าไปในแต่ละครั้งนะครับ โดยปกติแล้วแคลเซียมในท้องตลาดทั่วไปจะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตขนาด พัน มิลลิกรัม หากท่านทานแคลเซียมคาร์บอเนตขนาด หนึ่งพัน มิลลิกรัมนี้จะให้แคลเซียมต่อร่างกายท่านเพียง หกสิบ มิลลิกรัมเท่านั้นเองนะครับ ในขณะที่ร่างกายต้องการแคลเซียมสุทธิวันละ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมทุกๆวัน ดังนั้นผมแนะนำว่าถ้าท่านต้องการทานแคลเซียมเสริมกระดูกให้ได้แคลเซียมสุทธิในการเสริมสร้างกระดูกได้จริง ผมแนะนำให้ท่านทานเป็นแคลเซียม แอล-ทรีโอเนต หรือแคลเซียมข้าวโพดนะครับ เพราะว่าแคลเซียมข้าวโพดนี้สามารถที่จะละลายน้ำได้เกือบ
Okay.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้โดยที่ไม่ต้องใช้วิตามิน ดี สาม ช่วยในการดูดซึม ทำให้ร่างกายได้รับแคลเซียมสุทธิมากกว่าแคลเซียมชนิดอื่นๆนะครับ อย่าลืมติดตามข้อมูล เก้าสิบ ปีแข็งแรงในคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ